สวัสดีค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการฝรั่ง บวกแอปเปิลนะคะ แล้วก็ใส่นม ใส่น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำแข็งนิดเดียว เพราะเขาไม่ชอบกินเย็นๆนะคะ ค่ะ ก็ใส่แอปเปิลไป1ลูกนะคะ ฝรั่ง1ลูกนะคะ
นึกว่าอยู่ข้างในเลยตีน
หืม
หนูนึกว่านี่นั่งอยู่ข้างในนึกว่าในบ้านอยู่อะ
ค่ะตัดด้วยเกลือนิดนึงนะคะ
นี่ได้กินก่อนนี่ ก็มีก็ข้างหน้าบ้าน
ต่อไปก็ใส่นมค่ะ น้ำแข็งหน่อยเดียว
ใส่ น้ำด้วยไหมเพราะว่าถ้าไม่นั้นมันจะนิดเดียวเองแหละ
ได้จ้า นี่ไม่ มันจะแค้นไปไหมอะถ้าไม่ใส่น้ำ
ใช่มันต้องใส่น้
น้ำผึ้งต่อแก้วที่ร้านจะใช้ประมาณ1ช็อตนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกหวานน้อยเราก็จะลดปริมาณลงนิดนึงนะคะ
แล้วถ้าใส่นมช่วยสักนิดนึงได้ไหม
ำอืม ถ้าใส่นมก็ไม่ใส่น้ำแต่ถ้าใส่น้ำก็ไม่ใส่นม
ค่ะ
อ่า
น้ำผึ้งเสร็จแล้ว
เอาใส่นมช่วยสักนิดก็ได้ ไม่ต้องเยอะ เพราะมันนมนี่จะทำให้จืด
ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดจืด จะใส่เยอะกว่าปกตินะคะ เมนูนี้ตามสั่งตามใจลูกค้าค่ะ แก้วนี้ปั่นออกมาน้ำจะเหลวๆนะคะ จะไม่ข้นนะคะ แก้วที่ใช้เมนูนี้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ แก้วขนาดใหญ่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดให้กำลังใจได้นะคะ มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ